สวัสดีค่ะ Baan SinnSonn นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ในสวนฝรั่งแดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนที่เรา เพิ่งขยายนะคะ แล้วก็เริ่มปลูกนะคะ ก็จะมีทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ต้นที่เห็นตรงหน้านี้คือ ปลูกมาอายุได้ 5 เดือนแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าหลังจากที่เราเอากิ่งฝรั่งของเรามาลงปลูกแล้วเนี่ย กี่เดือนเราถึงจะเริ่มห่อลูกได้นะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนที่เราปลูกครั้งแรกเลยนะคะ ก็คือเราก็จะทำด้วยความเป็นมือใหม่ เราก็จะทำตามที่ความรู้ที่เราได้รับมาคือต้องให้ต้นมีอายุอย่างน้อย 8 เดือนถึง 1 ปีนะคะ ถึงจะเริ่มห่อลูกได้นะคะ ทีนี้พอเราเริ่มปลูกมานะคะ ก็ประสบการณ์ก็ทำให้เราได้ดูนะคะว่า เราสามารถพิจารณาอย่างอื่นร่วมด้วยโดยที่ไม่ต้องดูที่อายุต้นอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวดูอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยก็อย่างต้นนี้นะคะ อายุ 5 เดือนแล้วนะคะ เป็นฝรั่งแดงพันธุ์แตงโมนะคะ สูงประมาณ เมตรครึ่งนะคะ ดูลักษณะการแตก ใบแตกทรงพุ่มก็คือ ต้นมีการเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเราจะเริ่มไว้ลูกก็สามารถไว้ได้นะคะ โดยที่ไม่ส่งผลต่อการชะงักหรือการเจริญเติบโตของต้นนะคะ ทีนี้ แต่ว่าแต่ละต้นก็เจริญเติบโตไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราจะพาเดินดูนะคะ แต่ละต้นจะไว้เท่าไหร่เราจะต้องดูเองนะคะว่า ถ้าต้นทรงพุ่มอย่างเงี้ยค่อนข้างดีสวยเดี๋ยวไปดูเลยนะคะ นี่นะคะ ลำต้นค่อนข้างแข็งแรงนะคะ กิ่งก้าน เยอะนะคะ แล้วก็มีลูกนะคะ เยอะ ถ้าสำหรับตัวเองอย่างเงี้ยต้นค่อนข้างโอเคเลย อาจจะไว้ได้สัก 3 ลูกนะคะ ต่อต้นนี้นะคะ โดยที่ไม่ทำให้ต้นโทรมเพราะว่าเป็นการไว้ลูกครั้งแรกของเขานะคะ เนี่ยถ้าดูถ้า ทั้งต้นนี้มีลูกประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะคะ ประมาณ13 14 ลูกนะคะ มี14 ลูกเราจะไว้ทั้งหมด ก็ไม่ได้ต้นโทรมแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเลือกเอาไว้นะคะ อย่างอันนี้ก็เดี๋ยวคงจะมาห่อเดี๋ยวจะมาห่อนะคะเนี่ย นี่คือไซส์ที่กำลังห่อเลยนะคะ นี่ก็จะตัดออก1นะคะ ก็จะเหลือไว้1ลูกนี่นะคะ1ลูก กิ่งนี้ก็เหลือ กิ่งนั้นนะคะ ก็เหลือ1ลูก2นะคะ3อาจจะได้3 ถึง 4ลูกแค่นี้ก็พอที่จะ ไม่ทำให้ต้นนี้โทรมนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะดูภาพรวมของแต่ละต้น ดูต้นเขาไหว ดูใบนะคะ เขียวสวยเติบโตดีอย่างนี้ไว้ลูกได้ไม่กระทบต่อการ ชะงักการโตของต้นเขาแน่นอนอย่างนี้นะคะ อันนี้คือไว้ได้ เดี๋ยวเรามาห่อที่หลังนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูก่อน เดี๋ยวไปดูต้นอื่น ต้นนี้ก็เป็นต้นทาบนะคะ อันนี้นะคะ นี่เป็นตอขี้นก อันนี้เป็นกิ่ง นะคะ ก็ความสูงประมาณ 60 เซนกำลังแตกกิ่งนะคะ สวยงามแต่ว่ามีลูกแล้วนะคะ ติดลูกเยอะเลย อันนี้คือข้อดีของฝรั่งพันธุ์แตงโมนะคะ คือเวลาดอกแล้วติดลูกไม่ค่อยร่วงค่ะ แต่ว่าอันนี้คือ อย่างต้นนี้ ต้นกำลังเจริญเติบโต เราจะไม่ไว้ลูก ต้นยังเล็กเกินไป อันนี้ก็เราก็จะริดลูกทิ้งทั้งหมดเหมือนกัน เราก็จะไม่ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเดินเก็บออกทั้งหมดนะคะ พวกนี้คือจะไม่ไว้ลูกเลย ถ้าไว้เนี่ยต้นโทรมแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละต้นก็จะ เราก็ต้องดูไปเป็นต้นๆไปนะคะ อย่างต้นนี้เหมือนกัน ต้นนี้สวยกว่าต้นนั้นนิดนึง ใบกำลังแทงสวย ลูกก็เยอะนะคะ ลำต้นตัวต้นฝรั่งขี้นกก็ใหญ่ แข็งแรงดีนะคะ ลูกเยอะมากดูสิคะ ลูกเยอะ เยอะมากเลย อย่างนี้ก็ยังไม่ไว้นะคะ เดี๋ยวให้ต้นเขาโตอีกนิดนึง เดี๋ยวเรามาลิดออกนะคะ อย่างนี้ก็ไม่ไว้นะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยโตเลย อย่างนี้นะคะ อันนี้เหมือนกัน อันนี้มีลูกนะคะ ใบกำลังผลิกำลังแตก อย่างนี้ก็ไม่ไว้ลูกนะคะ นี่มาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้เห็นไหม เห็น เดี๋ยวให้ดู เราลืมนะคะ อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจไว้ จนเขาโตมาขนาดนี้นะคะ เห็นไหมคะ พอเราไว้ลูกแล้วขณะที่ต้นเขากำลังเจริญเติบโตเนี่ย จะเห็นได้เลยว่ามันแตกต่างกัน สีใบจะแบบเหลือง เอาไว้ลูกแล้วแบบเขาจะโทรม เนี่ยนะคะ เขากำลังเติบโตแต่เรามาไว้ลูกนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้เก็บออกนะคะ เดี๋ยวเก็บออกเดี๋ยวจะฝานให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ว่าฝรั่งแตงโมแดงนะคะ นี่ ต้นนี้สูงสัก 1.50 เมตร มีลูก อย่างเงี้ยถ้าจะพิจารณาไว้ลูกได้ อาจจะไว้ได้สัก2ลูกนะคะ เพราะว่าต้นเขาทรงพุ่มสวยแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆพอจะได้ไอเดียไหมคะ แต่ละต้น ก็พิจารณาเป็นต้นๆไปนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ต้นนี้ใบกำลังแตกเลย แต่พอเนี่ยเริ่ม ถ้าเริ่มเอาไว้ลูกแล้วใบจะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มแบบไม่ค่อยสวย เด็ดออกดีกว่าค่ะ ไม่ต้องไว้ ไม่ต้องเสียดาย นี่นะคะ เด็ดทิ้งไปเลย นี่นะคะ ดอกเนี่ยก็เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ ให้ลูกเขา ให้ต้นเขาเติบโตก่อน นี่นะคะ ต้นนี้ก็แข็งแรงเติบโตดีจะเอาไว้ก็ได้นะคะ สักลูกหนึ่งนี่นะคะ นี่ลูก เดี๋ยวจะมาห่อสักลูกหนึ่งก็พอนะคะ ต้นนี้นะคะ หรือว่าใครแบบไม่รีบ ก็รอก่อนก็ได้ค่ะ แต่ลูกเยอะมากเราต้องมาเด็ดทิ้งนะคะ ถ้าเราจะไม่เอาไว้นะคะ ต้องมาเด็ดทิ้ง เดี๋ยวพาดูตรงนี้ อันนี้เป็น ดูทรงนะคะ สูงน่าจะประมาณ1.20 เมตร เราห่อไปแล้วนะคะ2ลูก อันนี้ต้นตอน นะคะ อันนี้ซื้อมานะคะเป็น หงซินลูกเหลืองนะคะ อันนี้ลองดูก็เลยอยากรู้ว่าลูกเป็นยังไงก็เลยห่อ เพราะว่าต้นเขาค่อนข้างโอเค พุ่มใหญ่สวยไว้ลูกได้ก็เลยลองไว้ดูนะคะ อันนี้ ยังไม่เคยชิมลูกด้วยก็เลยอยากดูว่าลูกเขาเป็นยังไงนะคะ หงซินลูกเหลือง ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็พิจารณาเป็นต้นๆไปนะคะ ถ้าเราคิดว่าเราดูแลได้ใส่ปุ๋ยได้ น้ำได้ ห่อแล้วต้นไม่โทรม ห่อเลยค่ะ ไม่ต้องแบบ8 เดือน1 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆอยากลองลองเลยค่ะ บางทีพวกนี้มันจะต้องลองด้วยตัวเองนะคะ ถึงจะรู้เนาะ อย่าให้ใครหลอกเรา เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง ค่ะโอเค อันนี้ก็สวยเดี๋ยวต้นอันนี้ถ้าห่อได้อันนี้ลูกขนาดนี้ยังเล็กเกินไป แต่ว่าต้นนี้ก็จะห่อสัก2ลูกแล้วกันนะคะ ค่ะก็สรุปนะคะ เราจะห่อได้เมื่อไหร่ก็เพื่อนๆสามารถพิจารณาได้จากลักษณะต้นของเราแข็งแรงทรงพุ่มดี ห่อแล้ว ดูแล้วไม่ชะงักต่อการเจริญเติบโตของต้นก็สามารถ ห่อเลยค่ะก็ดูถ้าต้นไหนใหญ่ก็ไว้ได้เลย1 ถึง 3 ลูก4 ลูกแล้วแต่ไซส์ต้นเพื่อนๆต้องลองพิจารณาเอาเลยนะคะ ดูขนาดดูความแข็งแรงของลำต้นแล้วก็ดูว่าเราสามารถใส่ปุ๋ยได้เดือนละครั้ง เพื่อไม่ให้ต้นโทรมได้นะคะน้ำมีรดตลอดนะคะอย่างนี้ก็ห่อได้เลยเดี๋ยวได้กินเลยปลูกได้ 4-5 เดือนแล้วก็ห่อลูกอีก2 เดือนก็ได้กินแน่นอนนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาห่อนะคะ อย่างอันนี้นะคะมี2ลูกนะคะเราก็จะเลือกห่อแค่ลูกเดียวตัดลูกหนึ่งทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดที่จุกนะคะ ไม่มีเพลี้ยอยู่ ก็จะเริ่มห่อได้เลยนะคะ ก็จะใช้ถุงพลาสติกแล้วก็ตัดที่ก้นถุงแบบนี้นะคะ ไว้ให้น้ำไหลออก แล้วก็ห่อเลยนะคะ ถ้าใครมีพวกฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนขัดผิวอะไรเงี้ยก็ ฉีดก่อน ได้นะคะ ห่อก็คือ พยายามมัดตรงขั้วนะคะ ไม่ให้มดเดินเข้าได้นี่นะคะ แล้วก็หนังสือพิมพ์นะคะ เรียบร้อยนะคะ ลูกต้นนี้นะคะ เราก็จะห่อประมาณ 3-4 ลูกไว้ลูกนี้นะคะ ลูกนี้สวยนะคะ เดี๋ยวตัดลูกนี้ทิ้ง นะคะ ไป3ลูกก็โอเคพอเดี๋ยวไปต้นนู้น นิดนึงนะคะ นี่นะคะต้นนี้ก็จะไว้แค่2ลูกก็พอนะคะ แล้วก็ลูกอื่นก็ เดี๋ยวรีบทิ้งได้เลยนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะ ก็ไว้ลูกตาม พิจารณาดูแล้วกันนะคะ ต้นไหนแข็งแรงทรงพุ่มดีก็ อาจจะไว้ได้2ลูก อย่างต้นนั้นสวยกว่าก็ไว้ได้3ลูก4ลูกนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ แต่ถ้าเราห่อแล้วโทรมเนี่ยแสดงว่าปุ๋ยเราก็ไม่ถึงนะคะ ยังไงปุ๋ยก็ต้อง เดือนละครั้งนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆดูการห่อฝรั่งแล้วก็ ดูพิจารณาว่ายังไง หลังปลูกแล้วเราจะห่อ ตอนไหนดีนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เพื่อนๆฝากติดตามฝาก Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ จบ มากๆนะแตงโมดกจริงๆดู ดกจริงๆดกมากๆดกมากดกมาก ปลูกแตงโมกันเถอะค่ะเพื่อนๆดกจริงๆ พร้อมเดี๋ยวเราจะเอาออกนะคะเดี๋ยวจะว่าจะผ่าให้เพื่อนๆดูก่อนอันนี้พันธุ์แตงโมนะคะ ลูกขนาดนี้จะแดงไหมอ่ะหลุดแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ นะคะ เริ่มชมพูชมพูแล้วนะคะ ต้นสนมานี่เร็วมาชิมฝรั่งให้แม่หน่อยครับ
ฝรั่งเหรอ
ครับ
ไหนอ่ะ
นี่ไงอ่ะ ชิมดูซิอร่อยไหมนี่
นี่เหรอ
ครับอ่ะกินดูซิ
สีแดงเลย
อือฮึ